กระแสในการงัดเกิดจาก 40 สวเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่ได้ผลหลังจากนี้พรรคลุงเป็นรองนั่นหมายความว่านายใหญ่จะเริ่มคลืบคลานหรือกลืนกินอำนาจเก่าไปทีละนิดทีละนิดจนสำเร็จเสร็จสิ้นถ้าเป็นไปตามนักวิเคราะห์การเมืองบางคนวิเคราะห์แบบนี้เนี่ยนั่นหมายความว่าอีกไม่กี่เพลาข้างหน้าพรรคลุงสูญพันธุ์วันนี้มี2ทางนะครับคืออีกไม่กี่เพลาข้างหน้าพรรคลุงสูญพันธุ์กับไม่กี่เพลาข้างหน้าถ้า40 สวทำงานใหญ่สำลิดผลนั่นหมายความว่าไม่กี่เพลาข้างหน้าพรรคเพื่อไทยสูญพันธุ์เลือกเอาวันนี้เขางัดกันอย่างนี้และถ้านักวิเคราะห์ทางด้านการเมืองเขาบอกว่าวันนี้สองลุงไม่มีทางเลือกจริงนั่นหมายความว่าวันนี้สองลุงเตรียมยกธงขาวยอมแพ้พลังอำนาจใหม่สอให้เห็นชัดเจนว่าพรรคลุงมีได้สูญพันธุ์แน่นอนซึ่งกระแสเหล่านี้เวลาวิเคราะห์ไปเนี่ยมันก็เห็นชัดเจนนะครับว่าพรรคลุงเริ่มมีการแตกกันแตกเหล่าแตกกอแตกมุ้งกันแต่วันนี้หากถ้าไม่มีใครกอบกู้สถานการณ์ของพรรคร่วมรัฐบาลมาได้แล้วอย่าว่าพรรคสองลุงเลยแม้กระทั่งนโยบายกัญชาเสรีของภูมิใจไทยก็จะโดนหักดิบแบบไม่มีทางเลือกเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าต้อนพรรคลุงถ้าต้อนกัญชาเสรีให้หลังพิงฝาแล้วถามว่าถ้าคุณวิเคราะห์การเมืองกันอย่างนี้นั่นหมายความว่าทั้ง3พรรคร่วมรัฐบาลพร้อมที่จะศิโรราบให้กับอำนาจการเมืองใหม่ใช่ไหม ถ้าเป็นคุณคุณเป็นเนวินถ้าเป็นคุณคุณเป็นอนุทินเป็นประวิตรวงษ์สุวรรณเป็นประยุทธ์จันทร์โอชาหรือแม้กระทั่งเป็นพีรพันธ์คุณจะยอมไหมคุณจะยอมยกธงขาวไหมตอนนี้ทั้งที่คุณมีพละกำลังเหลือเฟือที่จะงัดกับพรรคเพื่อไทยได้ผมถึงบอกว่ากูรูทางด้านการเมืองบางคนวิเคราะห์ไปในลักษณะแบบนั้นว่ายังไงก็ต้องอาศัยลมใต้ปีกหรืออาศัยปีกของพรรคเพื่อไทยเพื่อที่จะ นำเรือเนี้ย รัฐบาลเพื่อไทยไปให้ถึงฝั่งผมว่าไม่จริงนะผมว่าไม่จริง นะครับถ้าวันนี้คุณมองว่าพรรคลุงยอมแพ้นั่นหมายความว่าพรรคลุงอาจมีนะครับได้สูญพันธุ์ในเพลาที่ใกล้ๆที่จะถึงนี้ แน่นอนเช่นเดียวกันกับพรรคภูมิใจไทยที่นะครับ โดนหักดิบนโยบายเรือธงกัญชาเสรีวันนี้เนี่ยมวลชนนะครับคนที่อยู่ในสมาคมนะครับกัญชาที่ปลูกนะพืชผลกัญชามันออกดอกออกผลมาเป็นหมื่นเป็นแสนไร่มูลค่านับหมื่นล้านเดินทางนะครับมาที่พรรคภูมิใจไทยและแน่นอนฮะเลขาธิการพรรคภูมิใจไทยรวมทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ของภูมิใจไทยก็คอมมิตเมนต์ว่ายังไงวันนี้ต้องใช้เหตุผลมาพูดมาคุยกันในการที่จะเอากัญชากลับมาเป็นยาเสพติดอีกครั้งคุณต้องมีเหตุผลคุณต้องมีน้ำหนักว่านะครับเหตุผลว่ากัญชาเสรีไม่ดียังไงก่อน นะครับ และจะเยียวยานะครับ เกษตรกรนะที่ปลูกกัญชา นะแล้วมีมูลค่านะในตลาดถึงนับหมื่นล้านคุณจะเยียวยาเอาเงินเยียวยาหรือสามารถเยียวยาให้เขาได้ยังไง อันนี้สำคัญมากๆนะคุณดูนะ ถ้า นะนักวิเคราะห์ทางด้านการเมืองบางคนวิเคราะห์ว่าลุงต้องยอมเนี่ยหรืออนุทินต้องยอมเนี่ยเขาต้องสูญเสียอะไรบ้าง เขาต้องสูญเสียอะไรบ้างแล้ววันนี้ที่เขาไม่ยอมส่งสัญญาณชัดเจนว่าอริยะขัดขืนและเอาจริงเอาจังเขาจะได้เปรียบทางด้านการเมืองในแง่มุมไหนบ้าง มันชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่าถ้างัดกันอย่างนี้มันงัดกันจริงๆมองผิวๆพรรคร่วมรัฐบาลกับเพื่อไทยรักกันดีและยอมหมดและเห็นด้วยนะเห็นด้วยในนโยบาย 10,000 บาทดิจิทัลของรัฐบาลในขณะเดียวกันรัฐบาลก็ไม่เห็นด้วยกับนโยบายเรือธงของคุณคุณคิดว่าพฤติกรรมเหล่านี้มันขัดกันไหม ถ้ามันขัดกันนั่นแสดงว่า อย่างที่เราพูดอย่างที่เราคิดอย่างที่เราสังเกตผิวๆรักกันดีรักกันนักการเมืองพูดอะไรนะคุณให้สันนิษฐานเลยว่ามันตรงกันข้ามกับที่พูดถ้าออกต่อหน้าสื่อบอกว่าเรารักกันนะเราไม่มีอะไรเราสนับสนุนกันนะนั่นหมายความว่าหลังม่านหลังฉากมึงงัดกันแล้วถูกไหมถ้าไม่งัด40 สวกำเนิดมาได้ยังไงในการยื่นเรื่องนะครับที่จะนะเตะคุณเศรษฐาให้หลุดจากเก้าอี้นายก มันเกิดขึ้นได้ไงถ้าไม่มีใครสนับสนุนถ้าไม่มีผู้ใหญ่สนับสนุนความคิดนี้สวจะกล้าไหม ที่จะยื่นถอดถอนนายกรัฐมนตรี ผมถามว่าถ้าไม่มีอำนาจสนับสนุนถ้าไม่มีผู้หลักผู้ใหญ่ที่จะสนับสนุนตรงนี้ผมถามว่าสว40คนกล้าไหมครับ อาจจะวันนี้พูดแบบรอว่าเราก็ทำหน้าที่ของสวอย่างเต็มรูปแบบนะต่อให้รักษาการแทนก็ตามเถอะแต่วันนี้เราเองก็ยังมีอำนาจเต็มที่เพราะฉะนั้นไม่ได้เป็นอะไรเป็นผลประโยชน์อะไรกับประชาชนเลยกับการที่นักการเมืองจะมางัดกันแต่เรารู้ไว้ใช่ว่านะการเมืองเนี่ยรู้ไว้ใช่ว่าเขาเนี่ยอยู่กันยังไงเขางัดกันยังไงเขาเคลื่อนไหวกันยังไงนะ เขาถึงบอกว่าวันนี้เนี่ยถ้าเราจะรู้การเมืองได้เนี่ยนะ ฟังหูไว้หูแล้วก็รู้ไว้ใช่ว่านะครับไม่ได้เป็นเรื่องที่นะครับ เรา เหลือบากกว่าแรงเราเลยเพราะวันนี้โซเชียลเนี่ยโอ้โหนะข่าวออกมาวันต่อวันชั่วโมงต่อชั่วโมงออกมาวิเคราะห์กันในลักษณะถึงสมการตัวเลขของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญคุณดูนะถ้าวิเคราะห์ตามสัดส่วนของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ6-3 6รับเรื่องนะของ40 สว3คนไม่รับเรื่องมีความเห็นไม่รับเรื่อง40 สว พอมาในชั้นที่2 5-4 5บอกว่าไม่ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่4บอกว่าหยุดปฏิบัติหน้าที่ หายใจรดต้นคอแค่เสียงเดียวและพร้อมเปิดรายชื่อของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญทั้งหมดต่อหน้าสาธารณชนนั่นหมายความว่า ให้บาปกันได้ไหม <laughs> อันนี้พูดแบบไม่มีความ แบบ คนไม่มีความรู้นะ มึงเปิดชื่อมาอย่างนี้เปิดนามสกุลมาอย่างนี้ลูกใครวะใครวะหลานใครวะ นะเป็นญาติใครวะสายไหนวะนามสกุลอะไรวะไหนดูซิพูดคุยกันได้ไหมมันมีโอกาสเป็นไปได้หรือเปล่า นะมันก็ดาบสองคมนะถูกไหมล่ะ นะครับผู้หลักผู้ใหญ่บาปกันได้ไหมเราไม่รู้ไงแต่เราตั้งข้อสังเกตนะครับทีนี้แค่เสียงเดียวนั่นหมายความว่า ผิดจริยธรรมร้ายแรงมาตรา160วรรค5มันไม่ชัดใช่ไหมว่าผิดจริยธรรมร้ายแรงสำหรับการกระทำของนายกในการแต่งตั้งพิชิตชื่นบาน นี่เขายังมานั่งวิเคราะห์กันจุดนี้นะครับ ศาลมานั่งวิเคราะห์จุดนี้นะครับ วิเคราะห์ว่าจริยธรรมร้ายแรงไหม วันนี้อยู่แค่ตรงนี้เองว่าจริยธรรมร้ายแรงไหม ถ้าจริยธรรมร้ายแรงจงใจที่จะทำจงใจที่จะแต่งตั้งรู้ทั้งรู้ อันเนี้ยจริยธรรมร้ายแรงหลีกเลี่ยงไม่ได้ นะครับหลีกเลี่ยงไม่ได้วันนี้ที่เขาบอกว่ายังให้ปฏิบัติหน้าที่5-4 เสียงเพราะยังมีความไม่มั่นใจว่าการกระทำของเศรษฐานั้นผิดจริยธรรมร้ายแรงหรือเปล่าพี่น้องช่วยตัดสินหน่อยครับผิดจริยธรรมร้ายแรงไหมในการแต่งตั้งคนที่เคยติดคุกมาคนที่เคยนะผิดจริยธรรมร้ายแรงและโดนถอดชื่อออกจากสภาทนายความถือว่าการกระทำการแต่งตั้งอ้าวสมมุติผู้ได้เห็นภาพชัดเจน นายกแต่งตั้งโจรมาเป็น นะโจรก็คือคนเคยทำผิด อดีตโจรก็อดีตนักโทษก็แล้วกัน นายกแต่งตั้งอดีตนักโทษมาเป็นรัฐมนตรี ถือว่า ผิดจริยธรรมร้ายแรงไหมอันนี้คือพี่น้องลองช่วยตัดสินพูดกันชัดเจนผมเป็นเจ้าของบริษัทนะผมแต่งตั้งโจรมาเป็นนะ ผู้จัดการผมถามว่าผมสง่างามไหม ผมเป็นกรรมการบริษัทผมสง่างามไหม ไม่มีใครแล้วเหรอที่จะแต่งตั้งมาเป็นผู้จัดการใหญ่บริษัทผมก็แต่งตั้งคนที่เคยนะโดนโทษ นะครับขโมยของติดคุกมาขโมยของคนอื่นเนี่ยมาดำรงตำแหน่งเป็นนะครับผู้จัดการใหญ่ในบริษัทถามว่าผมสง่างามไหม ผมสง่างามไหม ถ้าวันนี้ศาลก็บอกว่ามาตรฐานคนละมาตรฐานกันจริยธรรมคนละจริยธรรมกัน นะการแต่งตั้งคนที่เคยติดคุกมาเนี่ยจริยธรรมมันไม่มีมาตรวัดจริยธรรมร้ายแรงหรือไม่ร้ายแรงแต่ละคนไม่เหมือนกันของศาลก็เหมือนกันไม่เท่ากันเอาชิบหายแล้วทีนี้ทำยังไงล่ะทีนี้หามาตรวัดจริยธรรมไม่เจอแล้วสิ วันนี้เนี่ยกลับกลายเป็นเหมือนเป็นกลายเป็นขนบธรรมเนียมประเพณีปฏิบัติแล้วนะคนที่มีเงินคนที่เคยมีอำนาจทางด้านการเมืองคนที่รวยล้น ล้นฟ้านะครับวันนี้เนี่ยถ้าต้องการที่จะไม่ติดคุกสักวันเนี่ยให้ส่งไปที่ชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจซึ่งวันนี้เห็นไหมครับ อะไรนะคดีโทษอะไรนะอะไรวะ 30,000 ล้านอ่ะ นะตอนนี้ก็ไปนอนอยู่ชั้น 14 นะเช่นเดียวกันที่โรงพยาบาลตำรวจชื่ออะไรผมไม่รู้ว่าข่าวออกมาเร็วๆนี้นะเป็นคนที่บุคคลที่มีชื่อเสียงมากๆนะเป็นคดีทุจริต 30,000 ล้านทุจริตเงินอะไรสักอย่างเนี่ยนะผมจำไม่ได้นะแล้วเป็นข่าวเป็นเรื่องที่ถกเถียงกันอย่างกว้างขวางมากๆนะเพราะวันนี้เนี่ยต่อจากคุณทักษิณก็มีคนคนนี้นะไปนอนนะ ไปนอนแอ่งแมงอยู่ที่ชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจแล้วนั่นหมายความว่าวันนี้ชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจกลายเป็นนะครับวิมานของนะบุคคลที่มีชื่อเสียงบุคคลที่ร่ำรวยล้นฟ้าและทำการทุจริตนะจะไปหลบจะไปไม่ติดคุกสักวันเนี่ยต้องส่งไปที่ชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจ นะครับลองไปดูใครเอา ใครนะชั้น 14 รอดแน่ถูกฮะคุณชาดำเย็น มีใครรู้ข่าวนี้ไหม เป็นนักธุรกิจรวยในระดับหมื่นล้านอ่ะนะแต่ทุจริตนะครับทุจริตนะครับวันนี้เนี่ยนะครับก็โดนส่งตัวไปแล้วเป็นที่ถามของสังคมมากๆเลยนะชั้น 14 อีกแล้วเหรอชั้น 14 อีกแล้วเหรอโรงพยาบาลตำรวจอีกแล้วเหรอนะครับ สวัสดีนะครับคุณจ้าเอ๋อยู่นครศรีธรรมราชนะฝนตกไหมครับคุณจันทการสวัสดีนะฮะ นะครับคุณดูสิฮะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะตบเท้าไปชั้น 14 เลยใครที่ต้องการที่จะไม่ติดคุกสักวันเพราะชั้น 14 เนี่ยนะมันมีปฐมบทในเรื่องของ การไม่ติดคุกสักวันของนายใหญ่นะ ทำให้เป็นตัวอย่างแล้วไง เห็นไหมฮะทำให้เป็นตัวอย่างแล้ว และไอ้คนคนนี้ พอดีผมไม่มีโทรศัพท์ search ก็จะเป็นนะครับ อีกบุคคลหนึ่งที่ทำตามแม่บทก็คือไม่ต้องติดคุกสักวันนอนแบบเบิร์ดเบิร์ดนะนอนที่โรงพยาบาลตำรวจชั้น 14 นี่นะครับนี่นะครับคุณเห็นไหม ไม่มีฝนนะโอ้อากาศดีฝั่งนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝน นะฮะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยพอทำตัวอย่างไม่ดีเห็นไหมครับ คนที่พอที่จะนะครับมีอำนาจมันก็ทำตาม ทั้งอำนาจเงิน แล้วคุณดู กระบวนการยุติธรรมวิบัติหมดประเทศไทยนะยึดโยงไม่ได้ เพราะเขามองว่าคุณยังทำได้คนอื่นก็ต้องนอนชั้น 14 ได้ เห็นไหมครับ คุณนอนแบบไม่ติดคุกสักวันแบบเบิร์ดเบิร์ดนะครับและนะครับลงพื้นที่ยังกับ นายกรัฐมนตรีนะครับวันนี้เนี่ยเขามองว่ามัน แหม นะครับมันเหมาะสมแล้วเหรอมันสมควรแล้วเหรอนะการกระทำแบบนี้ทั้งที่ยังไม่ได้ใบนะครับบริสุทธิ์หรือพูดง่ายๆก็คือยังอยู่ในนะครับ โทษที่ตนเองได้รับแต่โดนพักโทษเท่านั้นเองเนี่ยนะครับนะ เพราะฉะนั้นต่อไปจากนี้ใครรวยพอมีเงินมีเส้นมีสายมีอำนาจก็จะไปนอนนะครับ อยู่ที่ชั้น 14 นะครับ เนาะเพราะว่ามันเป็นเขตปลอดภัยมันเป็นนะครับ สถานที่ที่กล้องวงจรปิดแม่งเสีย ไปนอนได้ไม่เป็นไรนะครับวันนี้เนี่ยกล้องวงจรปิดหลักฐานอะไรก็ตัดหมดชั้น14เนี่ยเพราะฉะนั้นไปนอนได้เลยนอนจริงหรือเปล่าหรือไม่นอนจริงก็ไม่รู้เพราะกล้องวงจรปิดไม่มี นะครับกล้องวงจรปิดไม่มีชั้น14อะนะครับ นั่นแหละครับนักโทษร้ายแรงไม่ร้ายแรงคุณวิโรจน์ไปนอนชั้น14คุณจะปลอดซึ่งหลักฐานทุกอย่างเพราะกล้องวงจรปิดไม่มีมันเสีย นะครับ นะครับถูกไหม ถูกป่ะเพราะฉะนั้น พวกนี้มันจะเป็นมาตรฐานที่จะคอยนะครับบ่งบอกว่าสังคมไทยเนี่ยถ้ามีเงินมีอำนาจมันทำได้ทุกอย่างจริงหรือเปล่าตอนนี้เนี่ยคุณตั้งคำถามว่ามันจริงไหมถ้ามันจริงวันใดวันหนึ่งนะครับคุณเกิดมีคดีเกิดขึ้นนะครับคุณเกิดมีคดีเกิดขึ้นคนใกล้ตัวคุณเกิดมีคดีเกิดขึ้นและได้มาตรฐานความไม่ยุติธรรมแบบนี้คุณจะคิดว่าเรื่องที่ผมพูดมันสำคัญไหม คุณจะรู้ทันทีว่าเรื่องที่ผมพูดมันสำคัญความยุติธรรมมันไม่มีจริงๆไอ้สิ่งที่เราพูดเราพูดเพื่อให้ความยุติธรรมเนี่ยมันคงมีความเป็นกลางถูกไหมมีความยุติธรรมสำหรับทุกคนที่เท่าเทียมกันไม่ว่าจะเป็นคนมีอำนาจ คนไม่มีอำนาจคนรวยหรือคนจนถ้าวันหนึ่งวันใดคุณมีเคสที่จะต้องมีคดีความเกิดขึ้นคุณจะ เห็นว่าคำที่เราพูดเราพยายามกระทุ้งกันว่า ให้เข็มของกระบวนการยุติธรรมมันอยู่ตรงกลางเนี่ยมันสำคัญจริงคุณจะนึกถึงหน้าผมคอยดูคุณจะนึกถึงหน้าผมว่าสิ่งที่ผมพูดมันสำคัญจริง นะครับวันนี้เนี่ยนะคุณรู้อยู่ว่า กระบวนการต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกรมราชทัณฑ์นะกระทรวงยุติธรรมหรืออะไรก็แล้วแต่ที่พยายามที่จะอุ้มกันพยายามที่จะช่วยกันพยายามที่จะอุ้มพวกพ้องกันเนี่ยมันไม่ยุติธรรมจริงแต่คุณอมพนำเหมือนอมน้ำอยู่ในปากไม่พูดอะไรไม่แสดงความคิดเห็นอะไรไม่ใช่เรื่องของกูไม่ใช่ธุระอะไรของกูพอสุดท้ายถ้าเรื่องราวเหล่านั้นถ้าคุณคนในครอบครัวคุณนะมีเรื่องมีราวนะถึงกับต้องขึ้นโรงขึ้นศาลคุณจะนึกถึงคำผมคุณคอยดู นะเพราะตลอดชีวิตคุณไม่เคยกล้าพูดอะไร คุณไม่มีความคิดเห็นอะไรเพราะเรื่องเหล่านั้นไกลตัวคุณมันไม่ใช่กงการอะไรของคุณนะคุณก็เป็นคนคนหนึ่งที่อยู่ในสังคมคุณสามารถที่จะขับเคลื่อนได้คุณมีศักยภาพที่จะพูดออกไปได้อะไรถูกอะไรผิดแต่คุณบอกว่าธุระไม่ใช่เพราะเรื่องไกลตัวนะภัยมันยังไกลตัวแต่ถ้าภัยใกล้ตัวเมื่อไหร่คุณจะได้เห็นเลยว่าสิ่งที่เราต่อสู้หรือเราพูดกันมันสำคัญจริงๆนะครับ มันสำคัญจริงๆไม่ได้เป็นเรื่องที่ไร้สาระไม่ได้เป็นเรื่องที่ว่นเวอร์แต่เวลาเราพูดไปมันเป็นเสียงสะท้อนไปว่าวันนี้อย่าทำอะไรที่มันเลยกรอบกฎหมาย นะอย่าอุ้มกันเพลินอย่าช่วยพวกพ้องกันมีความรู้สึกว่าวันนี้ทำให้ตรรกะนะความยุติธรรมมาตรฐานความยุติธรรมในสังคมมันบิดเบี้ยว นะสักวันคุณจะเข้าใจ นะครับบางคนวันนี้ยังไม่เข้าใจหรอกแต่สักวันคุณจะเข้าใจนะเพราะถ้าวันนี้ตราบใดที่คุณยังมีลมหายใจนะคุณอายุ 30-40 คุณอายุ 60 ลูกหลานคุณเดือดร้อนนะครับ ประสบในเรื่องของต้องขึ้นโรงขึ้นศาลนะต้องอาศัยความนะครับความเป็นธรรมนะกับศาลไม่ว่าศาลไหนก็แล้วแต่คุณจะนึกถึงคำผม <laughs> นะครับคุณจะนึกถึงคำผม นะฮะ สวัสดี FC ทุกคนนะครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะฮะ
ขอขอบคุณสำหรับการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดข่าวสารของเรานะครับ